ก็เลย ยังไม่รู้นะครับว่าสรุปแล้ว ใบคานัวที่เราอยากจะรู้แล้วก็วีเลสที่เราอยากจะศึกษานะ ว่ามันดกจริงติดลูกง่ายจริงไหมนะครับก็ต้องเสียเวลาไปเป็นปีเกือบสองปีนะ กับ กับเรื่องแค่จะเอาเปรียบลูกค้า นิดๆหน่อยๆนี่ตั้งแต่ว่าลูกค้านี่แบบ เสียความรู้สึกนะครับใช่ ครับ นี่ก็ยังพอมีให้ยิ้มได้ ครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับชาว YouTube นะครับ ก็หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมาเกือบเดือนนะครับ อืม ไม่ได้คลิปผมก็ไม่ได้ลงคลิปมาเกือบเดือนนะ ก็ วันนี้ก็ จะมาระบายให้ฟัง เรื่ององุ่นนี่นะครับ มีอาการเซ็งเล็กน้อยนะครับ มีอาการเซ็ง กับต้นองุ่นที่ปลูกแล้วไม่ได้ดังใจก็เลยหยุดทำคลิปไปเลยนะครับ นะครับ คือการปลูกต้นองุ่นเนี่ย เรา ซื้อมาจาก เจ้าของที่เขาร้านที่เขาขายเนาะ เอ่อ คือเราก็เป็นมือใหม่ใช่ไหมเออเราเป็นมือใหม่แต่เราไม่รู้เลยว่าสายพันธุ์ที่เขาส่งมาให้นั่นนะ มัน เป็นสายพันธุ์เดียวกันกับที่เราต้องการหรือเปล่านะเออ ด้วยความหวังนะครับด้วยความหวังของคนที่อยากปลูกก็ ซื้อไปนะครับโดยไม่มีความรู้ว่าเออตอน เราก็ไม่ได้เห็นต้นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มันเนาะนะซื้อตามเพจนะตามเพจนะครับ ครับ ซื้อมาแล้ว มัน มันด้วย มันด้วยความที่เราอยากปลูกนะเราก็คือ ดูแลเนาะเราก็ดูแลอย่างดีนะ ดูแลประคบประหงมอย่างดีนะครับ พอถึงเวลาที่ ต้อง เก็บเกี่ยวผลผลิตเนี่ย แต่ว่า มันไม่ตรงปกมันคนละสายพันธุ์เนี่ยลองคิดดูนะครับว่าเพื่อนๆจะ รู้สึกว่ามันมันฟิลขนาดไหนนะครับ ลองคิดดูนะครับ คือ เราปลูกต้นหนึ่งเนี่ย มันมันใช้เวลานะครับมันใช้เวลา มันไม่ใช่ว่าปลูกแค่ วันสองวันนะเออไม่ใช่ปลูกแค่วันสองวันแล้วจะ รู้ว่าพันธุ์อะไรตรงปกไหมครับแต่นี่มันปลูกเป็นอย่างต่ำก็คือ แปดเก้า เดือนนะครับอ่า ถ้าบางสายพันธุ์ที่มันออกง่ายหน่อยก็ สามสี่เดือนก็ อย่างที่ผมซื้อมาเนี่ยผมตั้งใจว่าผมอยากได้ใบคานัวนะ ใบคานัวที่ออก ที่ออกลูกง่ายแล้วก็ วีเลตนะครับที่ติดลูกง่ายนะครับ พอเอามาปลูกแล้วนะครับ หกเดือนก็แล้ว ปีหนึ่งก็แล้วพุนไปสองรอบ ไม่ติดเอ๊ ทีนี้ พอครบแล้วมันมันไม่ตรงปกเนาะ เอ้า ซื้อมาอยากได้พันธุ์นี้แต่ไม่ได้นะครับ มันทำให้เสียความรู้สึกนะครับ นะ ซึ่งเราคนที่ไม่รู้เนาะซื้อก็ เออด้วยความมั่นใจกับ เออร้านนี้เนาะนี่ขนาดผม ไปซื้อตามเพจนะครับไปซื้อตามเพจในกลุ่ม กลุ่ม องุ่นใน Facebook นะครับก็ขายอยู่ในกลุ่มนะเขาก็ขายอยู่ในกลุ่มแต่ว่า พอเราซื้อไปแล้วมัน มันไม่ใช่นะครับเสียความรู้สึกนะครับเนี่ย ผมซื้อ หลังจากที่ผมถ่ายคลิปไปคลิปก่อนนะครับก็มีเพื่อนๆทักมาว่า เอ๊ะไม่ใช่ใบคานัวมั่งใบคานัวมัน ลูกมันตูดแหลมๆนิดนึงนะ ผมก็เออ ผมก็ลองไปเสิร์ชหาดู เออมันก็จริงที่เขาว่านะครับเขาบอกว่าน่าจะเป็น Black Opal เออ เออมันก็จริงอ่ะ เพราะว่า ลูกกลมๆนะครับ แล้วก็ เฟลไปเลยนะครับ นะครับ เนี่ย ผมก็ลองพูนไป ได้มา หกเจ็ด ช่อก็ ก็ไม่รอดนะครับ โดนราสนิม จัดการแล้วก็ลูกแตกนะครับหน้าฝนลูกแตกเพราะผมไม่มีหลังคานะ ก็ เอะใจนะครับเอะใจว่า เฮ้ยแล้ว แล้ววีเลตล่ะเออ ในเมื่อ ใบคานัวซื้อมาพร้อมกันก็ไม่ตรงปก ก็เลยเอะใจว่า เออวีเลตล่ะเนี่ย เขาว่าติดลูกง่ายแค่เด็ดยอดก็ติด ผมก็ปลูกผมก็เด็ดแถมของผมพุมพลุนด้วยนะพลุนนิ่งแบบว่า ก็โอเคอยู่นะผมก็ว่ามันโอเคอยู่ แต่มันก็ยังไม่ติดสักช่อนะต้นนี้ก็จะปีเกือบ ปีครึ่งแล้วจะเกือบจะ ปาเข้าปีที่สองแล้ว ปีกว่าปี หกเจ็ดเดือนแล้ว ยังไม่เห็นลูก ไอเราก็ ปลูกประคบประงมอย่างดีนะ เออพอมาเจอแบบนี้ ไม่ตรงปกนะครับโคตรเซ็งเลย นะ ผมก็เลยหยุดทำคลิปไปสักพักหนึ่งนะ อืมไม่ดก ต้นพริกผมปล่อยทิ้งไว้ยังดกกว่าเลย นะครับ ก็เลย ยังไม่รู้นะครับว่าสรุปแล้ว ใบคานัวที่เราอยากจะรู้แล้วก็วีเลสที่เราอยากจะศึกษานะ ว่ามันดกจริงติดลูกง่ายจริงไหมนะครับก็ต้องเสียเวลาไปเป็นปีเกือบสองปีนะ กับ กับเรื่องแค่จะเอาเปรียบลูกค้า นิดๆหน่อยๆนี่ตั้งแต่ว่าลูกค้านี่แบบ เสียความรู้สึกนะครับใช้เวลา ลงทุนลงแรงไปไม่รู้เท่าไหร่แต่ มาเจอแบบนี้ก็ ผมไม่อยากจะบอกนะครับว่าเพจไหนนะ ไม่อยากจะ อะไรกับเขานะครับจบจบกันไปนะครับ แต่ว่าอยากจะบอกเพื่อนๆที่อยากจะปลูกนะครับลองไปหาซื้อพันธุ์องุ่นตามเพจในกลุ่มก็ ก็หาร้านหา อะไรที่ ที่มันดังๆครับไร่ไหนที่มันดังๆ แล้วก็ เป็นที่นิยมนะครับถึงมันจะแพงหน่อยนะครับ ก็มันน่าจะตรงปกกว่านะครับ อันนี้ผมซื้อมาแรกๆนะผมก็ ด้วยความที่เรายังเพิ่งลองนะผมก็เลยไม่ได้ซื้อแบบว่า ไม่ได้ซื้อต้นที่มันแตกตามาแล้วนะผมก็ซื้อเอาตุ้มมา มาอนุบาลเอานะครับ ราคามันจะถูกกว่าครึ่งหนึ่งนะครับแต่อันนี้ถ้าตุ้มที่มันแตกยอดแล้วมันก็จะแพงกว่านะครับเท่าตัวนะครับ ก็ สรุปนะครับซื้อมาลองสองปี เกือบสองปีไอ้ข้างล่างเนี่ยกลายเป็นแบ็กโอปอนะครับเป็นแบ็กโอปอ ไอตัววีเลสเนี่ยยังไม่รู้ว่าวีเลสจริงหรือเปล่าเพราะว่ายังไม่เคยเห็นดอกยังไม่เคยเห็นลูกมันเลยนะครับ ก็จะมีต้นข้างบ้านผมนะครับที่ผม ทำหลังคาให้นะครับ ว่า ตอนแรกผมก็เข้าใจมันเป็นวีเลสนะ ทีนี้มันไม่ยอมลองลองตัดดูแล้วก็ไม่เห็นออกก็ ชักสงสัยเหมือนกันนะครับ แล้วก็ แต่ก็ได้ลองศึกษาตัว แบล็กโอปอนะครับที่ที่เขาให้มา ผิดนะครับ ไม่รู้ว่าตั้งใจหรือให้มาผิดแหละไม่รู้แหละ เออ ก็อย่างน้อยก็ได้ศึกษาตัวนั้นนะ ไอตัวนั้นไม่ทนโรคนะครับไม่ทนโรค แบบถ้าปลูกแบบอย่างเงี้ยนะครับปลูกข้างนอก แบบว่าปลูกแบบโสโสนะครับไม่ได้ใช้ยาอะไรเลย แต่ว่า ต่างกับตัวนี้ ตัวนี้เป็น นี่ ตัวนี้เป็นไซมัส เนี่ยไซมัสเนี่ยยังไม่ได้ทำให้ผิดหวังนะ เออยังได้กินอยู่นะไซมัสเนี่ย เนี่ย เห็นอยู่นี่ นี่ ก็ยังได้เห็นพุน พุนแบบว่า ไม่ได้งดน้ำนะครับเพราะว่า ช่วงประมาณ ประมาณ มิถุนานะ มิถุนาหรือว่า ต้นกรกฎาเนี่ยแหละผมพุน เพราะว่า มันเชื้อราสนิมมันกินใบผมก็เลย ตัดทิ้งเฉยๆเนี่ยนะไม่ได้ ไม่ได้งดน้ำไม่ได้งดอะไรด้วย ตัดทิ้งแล้วก็มันก็ติดช่อมา ประมาณ เจ็ดแปด ช่อแต่ว่าที่เหลือมา ที่เหลือรอดก็ ประมาณได้เหลือรอดสามช่อเพราะว่า ฝนตกใส่นะครับ ช่อก็เลยเน่านี่ ก็ติดแต่ก็ติดอยู่ แต่ก็รอดมาได้ เออมองไม่เห็น เห็นไหมครับ นี่มันย้อนเสียงนิดนึง กล้องผมก็ไม่ค่อยชัดนะ ผมก็ไม่มี อารมณ์จะทำแล้ว นะครับ YouTube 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 นี่ก็ ก็เห็นก็เหลือรอดมาสามช่อ พอได้กินพอได้ชิมนะครับสำหรับ ใส่มัดนะครับ ใส่มัดผม แล้วก็พูดถึงเรื่องทนโรค นี่ พูนพร้อมกันนะครับ พูนพร้อมกัน ราสนิมถามว่ามีไหมมีเหมือนกันนะครับ มีเหมือนกันเนี่ย แต่ว่า ถามว่ารอดไหม ก็ยังรอดอยู่ แต่ถ้าเทียบกับตัว ตัวแบ็กโอปอ ดูสภาพ เหลือแต่ก้างนะเนี่ย ใบ แห้งเน่า ก็เลย ตัวนี้ผมว่าจะ ตัดคอมันแล้วนะครับ ต้นสมบูรณ์ดีด้วยตรงนี้ ก็เดี๋ยวจะตัดคอมันทิ้งแล้ว อืม อาจจะ เอาออกทั้งต้นเลยก็ได้เอา พันธุ์อื่นมาปลูกดีกว่านะครับ แบ็กโอปอผม ไม่ผ่านนะครับสำหรับผม นะครับ นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ บรรดาร้านค้า ที่คิดจะขายต้นพันธุ์องุ่นก็ เห็นใจลูกค้าบ้างนะครับเพราะว่าปลูกนั้นใช้เวลา ค่อนข้างนานนะครับแล้วก็ ลงทุนลงแรงไปแล้วไม่ตรงปกอย่างนี้ มันก็เสียความรู้สึกนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยว จะหาพันธุ์อะไรมาปลูกก็เดี๋ยว ค่อยว่ากันอีกทีนะครับก็อันนี้ก็มาอัปเดตคลิปแบบเซ็งๆครับหลังจากที่ ไม่ได้ลงมาเกือบเดือนนะครับผมก็โคตรเซ็งกับ ต้นองุ่นพวกนี้นะครับก็เลยไม่ได้ตัดคลิปไม่ได้ลงคลิปนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ